ติดตามข่าวเรื่องของนายประสิทธิ์เจียวก๊กโอ้โหอย่างกับหนังนะเอาจริงๆแล้วพยายาม
โอ้โฮ ยิ่งครับปลอมตงปลอมตัวแปลงกายโอ้โฮ
พยายามหลบหนีออกจากศาลนะคะในขณะที่ไปขึ้นศาลปรากฏว่ามีการวางแผนมาอย่างดี
ครับ ใช่
ทำทีว่าปวดท้องไปเข้าห้องน้ำและพอหายเข้าไปในห้องน้ำก็เปลี่ยนชุดเปลี่ยนเสื้อผ้าติดหนวดเหมือนในหนังทุกอย่างเลยทีนี้คดีนี้แน่นอนค่ะมีผู้สมรู้ร่วมคิดล่าสุดเนี่ยจับมาได้แล้วสามแล้วก็มีการนำตัวไปสอบปากคำแล้วสองคนซึ่งแยกสอบกันปรากฏว่าสองคนเนี่ยรับสารภาพหมดทุกอย่างเลยว่าทำยังไงวางแผนยังไงและนี่ที่เห็นอยู่ก็คือตอนที่ตำรวจเข้าไปควบคุมตัวได้
เออ ครับ ครับ
นายประสิทธิ์เนี่ยวิ่งหนีไปอีกไกลเลยนะคะปีนบันไดลงมาจนกระทั่งตกลงมาแล้วก็ได้รับบาดเจ็บ
อืม
ต้องถูกอุ้มมาแบบนี้
ครับ
แต่สังเกตดูดีที่ข้อเท้า
นี่คุณผู้ชมดูครับ
ไม่มีโซ่ตรวน
เปิด โดยปกติแล้วนะ ถ้าเป็นคนที่เป็นนักโทษอะนะ ก็จะต้องมีโซ่ตรวน แต่เนี่ยเหมือนถูกไขออก เหมือนเปิดทางให้หนีได้อะ
ไขได้ยังไงมันเป็นคำถามค่ะ
นั่นน่ะสิเออ
โฆษกศาลยุติธรรมแถลงนะคะว่าช่วงเช้าวานนี้ศาลมีคำสั่งเบิกตัวนายประสิทธิ์จำเลยและก็พวกรวมสองคน
ครับ
มาที่ศาลอาญาเพื่อจะสืบพยานโจทก์ทีนี้ระหว่างนั้นประสิทธิ์ก็ขอใช้สิทธิ์ตรวจพยานหลักฐานก็เลยมีการคุมตัวมาที่ห้องพิจารณาชั้นเก้าบอกเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์บอกว่าปวดท้อง
ครับ
ขอไปเข้าห้องน้ำเจ้าหน้าที่ก็พาไปค่ะโดยเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์เนี่ยยืนเฝ้าอยู่ที่ประตูด้านหน้าด้วยระหว่างนั้นมีผู้สมรู้ร่วมคิดของประสิทธิ์อยู่ในห้องน้ำ
อา ครับ
แล้วก็ส่งกุญแจไขโซ่ตรวนรวมไปถึงเสื้อยืดสีน้ำเงิน
อา
กางเกงยีนขายาวรองเท้าหุ้มส้นแล้วก็หนวดปลอมเนี่ยเราจำลองกราฟิกให้ดูนะคะเหตุการณ์
ซ้ายมือนะครับ
เมื่อนายประสิทธิ์เปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จเขาก็รีบเดินออกจากห้องน้ำแล้วก็ตรงไปที่บันไดกลางของอาคารศาลค่ะทีนี้จังหวะนี้แหละจริงๆเกือบจะหลุดออกไปได้อยู่แล้วนะ
ครับ อา
แต่มีจำเลยในคดีอื่นเดินเข้าห้องน้ำแล้วเขาเห็น
ครับ
ก็เลยตะโกนแจ้งเจ้าหน้าที่บอกให้ไล่จับเลยสุดท้ายเนี่ยตามไปเจอตัวได้ประสิทธิ์หนีขึ้นไปถึงชั้นเจ็ด
นี่คุณผู้ชมดูขวามือนี่ครับ
แล้ว
กำลังหนีนะเนี่ย
แล้วเขาก็ปีนบันไดกระโดดหนีลงมาแต่จังหวะหนึ่งขาเนี่ยไปเกี่ยวกับราวบันได
อ๋อ
จังหวะนั้นแหละค่ะก็เลยทำให้ขาเจ็บแล้วก็ถูกคุมตัวได้อย่างรวดเร็วนี่จับได้เป็นที่เรียบร้อยขาเจ็บน่าจะไปต่อได้ยากเชื่อว่านายประสิทธิ์และผู้สมรู้ร่วมคิดน่าจะวางแผนมาเป็นอย่างดีค่ะ
ครับ
ซึ่งจาก ข้อเท็จจริงที่มีการรวบรวมได้เนี่ยก็น่าจะมีการวางแผนมาก่อนหน้านี้พอสมควรนะครับ เพราะว่า จากข้อมูลเนี่ยก็เหมือนว่ามีการเตรียมการเรื่องของการจัดอุปกรณ์ในการ ปลอมแปลงตัว ซื้อหนวดแล้วก็เรื่องของการเบิกเงินสำหรับเตรียมตัวในการใช้จ่ายนะครับ ก็คงมีการแต่ว่าใครจะเกี่ยวข้องมากน้อยแค่ไหนเนี่ยตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนของพนักงานสอบสวน
เนี่ยแหละค่ะตรงอย่างที่ท่านบอกเลยใครจะเกี่ยวข้องเดี๋ยวต้องสอบสวนแน่นอนประสิทธิ์ไม่ได้ทำคนเดียว
ครับ มันเป็นขบวนการนะฮะ
มีผู้สมรู้ร่วมคิดทั้งหมดเนี่ยล่าสุดตามรายงานข่าวคือมีสี่คน
ครับ
ที่มาช่วยหลบหนีนะคะตอนนี้จับมาได้สามคนสามคนนี้มีใครบ้างหนึ่งเลขานุการสาวสองแฟนหนุ่มของเลขาและสามนายสมประสงค์ซึ่งเป็นคนใกล้ชิด
ครับ
ตำรวจกำลังเร่งตามจับอีกหนึ่งคนที่หลบหนีอยู่นั่นก็คือเลขาคนที่สองของนายประสิทธิ์ค่ะเมื่อวานนี้หลังจากจับมาได้สามคนตำรวจก็นำตัวไปสอบที่สภ.พหลโยธินตั้งแต่เมื่อคืนแล้วก็ใช้วิธีคือแยกกันสอบเลย
ครับ อา
หลังจากนั้นตำรวจก็คุมตัวเลขาสาวกับแฟนหนุ่มขึ้นรถแล้วออกจากโรงพักมุ่งหน้าไปที่ห้องพักย่านสามย่านค่ะ
ครับ
ไปค้นหลักฐานอะไรบางอย่างทั้งสองคนเนี่ยรับสารภาพอธิบายละเอียดนะคะคุณผู้ชมเขาบอกเลยว่าเขาร่วมกันวางแผนช่วยนายประสิทธิ์จริงๆแล้วตามแผนที่วางไว้ถ้าทำสำเร็จนะ
อา
เขาจะพาประสิทธิ์เนี่ยมาที่ห้องพักแห่งนี้แหละจะพามาอีกรอบเพื่อที่จะมาเปลี่ยนชุดแล้วปลอมตัวอีกรอบ
ห้องพักย่านสามย่านเนี่ยนะ
ใช่
อันนี้คือดูหนังเกิน เยอะเกินไปหรือเปล่าเนี่ย
ก็น่าจะเป็นแผนที่เขาวางกันเอาไว้เตรียมกันเอาไว้ส่วนตัวของนายสมประสงค์ก็คืออีกคนหนึ่งรับสารภาพเลยบอกว่า
เออ
เสื้อผ้าที่ประสิทธิ์เข้าห้องน้ำแล้วไปเปลี่ยนน่ะเสื้อผมเองผมถอดเสื้อผมแล้วก็เอาไปซุกอยู่ในห้องน้ำในศาลพอประสิทธิ์เข้ามาปั๊บก็จะได้ใส่เสื้อของผมแล้วก็เปลี่ยนออกไปตบตาเจ้าหน้าที่แน่นอนค่ะตัวนายประสิทธิ์มีโทษอยู่แล้วรวมไปถึงผู้สมรู้ร่วมคิดต้องโดนโทษเพิ่มเติมแน่นอนคดีนี้ตำรวจเนี่ยต้องดำเนินคดีทั้งกับนายประสิทธิ์และผู้เกี่ยวข้องตามปอาญามาตราหนึ่งเก้าศูนย์ฐานหลบหนีไประหว่างถูกคุมขังตามอำนาจศาลเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระวังโทษคือจำคุกไม่เกินสามปีหรือว่าปรับไม่เกิน
ครับ ครับ อ๋อ ตบตาเจ้าหน้าที่ได้
หกหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับหนักนะคะเท่านี้ไม่พอนะศาลอาญาจะแจ้งข้อหาคือฐานละเมิดอำนาจศาลด้วยโทษจำคุกไม่เกินหกเดือนนายประสิทธิ์จะต้องโดนแน่ๆ
ครับ ครับ
ส่วนผู้สมรู้ร่วมคิดถ้าสอบสวนว่ามีใครเกี่ยวข้องก็โดนด้วย
แต่ทีนี้ผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนฟังข่าวเนี่ย ขบวนการเหล่านี้คนกำลังงงฮะ หนึ่งคือวางแผนได้ยังไง สองคือ เอ๊ะ ไอ้โซ่ตรวนต่าง ๆ ที่มันพันธนาการตัวผู้ต้องหาอยู่อะ มันหลุดออกไปได้ยังไงฮะ
ล่าสุดดูหน่อยนะคะว่าประสิทธิ์เช้านี้เป็นยังไงอธิบดีกรมราชทัณฑ์ท่านนำตัวนายประสิทธิ์เนี่ยกลับมา
ครับ
คุมขังอยู่ที่เรือนจำกลางคลองเปรมแล้วก็สั่งให้ผู้บัญชาการเรือนจำคลองเปรมเนี่ยนำตัวไปคุมขังยังแดนความมั่นคงสูงเพราะว่าแน่นอนมีประวัติแล้วนะนี่คือหลบหนีหนึ่งแล้วพร้อมกันนี้ก็ตั้งคณะกรรมการมาตรวจสอบข้อเท็จจริงว่ามีใครช่วยบ้างจะต้องให้แล้วเสร็จเจ็ดวันท่านขีดเส้นตายเอาไว้เลยและอีกอย่างหนึ่งที่จะไปตรวจสอบคืออะไรไหมคะคุณผู้ชมเขาจะไปดูจดหมาย
ครับ ครับ เออ
จดหมายที่ประสิทธิ์มีการส่งออกมาจากเรือนจำในช่วงที่ผ่านมาไปไล่ดูเลยเขียนถึงใครเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรบ้าง
อ๋อ
มันอาจจะเป็นกุญแจไขได้ว่าวางแผนอะไรกันยังไง
คือจดหมายอาจจะบอกว่าให้เอาเสื้อไปไว้อย่างนู้นอย่างนู้นอย่างงี้ อาจจะรู้คนที่อยู่เบื้องหลังเพิ่ม
ส่วนคำถามที่คุณหนุ่มถามเมื่อกี้เรื่องของกุญแจ
ครับเนี่ย
กุญแจที่ใช้ในการพันธนาการผู้ต้องขังเวลาไปศาลเนี่ยเอ๊ะมันแข็งแรงมากน้อยแค่ไหนเออมันอาจจะสะเดาะได้หรืออะไรอย่างไรก็ตามท่านอธิบดีกรมราชทัณฑ์บอกเลยนะคะว่ากุญแจไม่ได้ชำรุดค่ะแต่เป็นการใช้ลูกกุญแจไข
ครับ อา อ้าว
เพราะฉะนั้นต้องไปตรวจสอบว่าลูกกุญแจเนี่ยไปอยู่ในมือผู้ต้องขังได้ยังไง
นั่นน่ะสิ
ปกติแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ค่ะกุญแจเนี่ยมันจะมีสองชุด
ครับ
ชุดหนึ่งอยู่กับเจ้าหน้าที่แล้วก็อีกชุดหนึ่งอยู่ที่เรือนจำ
อ้าว แสดงว่ามีหนอนบ่อนไส้เหรอ?
ล่าสุดค่ะ สิบโมงเช้าที่ผ่านมาพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางท่านแถลงแล้วก่อนหน้านี้เมื่อปีหกสี่เนี่ยตำรวจสอบสวนกลางได้จับกุมดำเนินคดีกับนายประสิทธิ์นะคะคดีฉ้อโกงหกสำนวนคดีฟอกเงินอีกห้าสำนวน
ครับ
สิบโมงครึ่งเมื่อวานนี้ตำรวจกองปราบก็ได้รับแจ้งจากศาลอาญาว่าประสิทธิ์พยายามหลบหนีจึงร่วมกับตำรวจสน.พหลโยธินและตำรวจศาลทำการตรวจสอบรายละเอียดถึงได้พบว่าการหลบหนีของนายประสิทธิ์มีกลุ่มคนสนิทให้การช่วยเหลือพบพยานหลักฐานที่เชื่อได้ว่ามีการวางแผนตระเตรียมกันมาก่อนล่วงหน้านี้ตำรวจกำลังเร่งตรวจสอบว่ามีเจ้าหน้าที่ของรัฐเข้าไปมีการให้การช่วยเหลือหรือไม่หรือว่าอำนวยความสะดวกให้กับผู้ต้องขังขณะหลบหนีหรือว่าจะขยายผลติดตามผู้ที่เกี่ยวข้องมาดำเนินคดีต่อไปรวมไปถึงตรวจสอบว่าเพราะอะไรประสิทธิ์ถึงมีกุญแจในการปลดพันธนาการโซ่ตรวนแล้วก็กุญแจมือได้ด้วยตัวเองจากนั้นตำรวจกองปราบก็จะรับโอนคดีนี้จากตำรวจสน.พหลโยธินแล้วก็มาสืบสวนขยายผลและจับกุมผู้ที่เกี่ยวข้องต่อไปค่ะ
ครับ ใช่
เรารู้ตัวละครเกือบทุกคนอยู่แล้วนะครับที่ที่คนที่มาช่วยเหลือเนี่ยจริงๆเรารู้จักตั้งแต่ตอนทำคดีหลักแล้วว่าว่าคนนี้เป็นใครทำหน้าที่อะไรยังไงนะเพราะฉะนั้นข้อมูลเดิมเราเรามีอยู่แล้วเราก็เอามามาขยายผลต่อได้นะครับซึ่งอาจจะมีรายละเอียดมากกว่าที่โรงพักท้องที่เขาจะได้ทำเราก็ไม่ไม่ไม่ตัดประเด็นนะครับเราก็มองว่าเอากุญแจมาจากไหนนะครับแล้วก็จังหวะที่หลบหนีเนี่ยจังหวะที่ออกมาจากห้องน้ำเนี่ยมันมันผ่านเจ้าหน้าที่มาได้อย่างไรนะครับก็อยู่อยู่ระหว่างกำลังซักถามตรวจสอบกล้องวงจรปิดนะครับแล้วก็ตรวจดูข้อเท็จจริงครับเรารู้ตัวละครเกือบทุกคนอยู่แล้วนะครับที่ที่คนที่มาช่วยเหลือเนี่ย
รู้ตัวละครเกือบทุกคนแล้วนะคะ
ครับ ตรวจสอบมีหนอนบ่อนไส้หรือเปล่าคุณผู้ชมฮะ
วันดี สนุก ฟรี ดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้